สวัสดีครับ มาครับพี่น้องบัดนี้ มายามเบ็ดน้ำกันครับ มีอาการครับลังนี่ เพิ่งเบ็ดโฟมพี่น้อง มีอาการอยู่ครับนี่โอ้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 อย่า อย่าดิ้นลูกโอ้ยสิหลุดอ่ะ อย่าหลุดเด้อ เอา แต้มที่สองบ่ครับพี่น้อง แต้มแรกไว้ถ่ายให้เบิ่ง เอาบาดนี้ มาลุ้น ฮึบฮึบ เอา ฝนก็จะตกบ่ฝนเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับตัวปลา ตัวพอบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง <laughs> เอา ฝนก็จะตกกู้เบ็ดเลยเด้อพี่น้อง แต้มที่สองแล้วไปต่อ ไปเรื่อยๆพี่น้อง ฟ้าเมือน กล้องตกน้ำลงนี่ซะ อึ๊บ โอ้ย มีอาการอย่างน้อปลาไปใส่เบิดเนาะ พี่น้องเอ้ย มองนี่ปลา ใส่เหยื่อปลาหมึกพี่น้องเอ้ย ก็เงียบเหงาแท้เนาะปลาไปใส่เบิด มันฮ้อนแดดบ่พี่น้อง ฮ้อนแดดแล้วบ่ มากินเบ็ดบ่ เงียบเตียงอยู่ มีอาการบ่ จากหลัง เหยื่อยังคือเก่าอยู่พี่น้อง มายามเร็วคนบ่ เฮ้ย ซื่อๆอยู่ ซื่อๆว่ามีหยังมากิน เฮ้ย ตาย มีหยังมาใกล้เบ็ดเลย ฝนตกน้ำมาลวดไปแล้ว ฝนเลยสิตกก่อนพี่น้อง มืดมา ปลาก็บ่กินเบ็ด เป็นยังไงเนี่ย ปลาสักตัวเลยบ่ เออ นี่เราก็ เลยเศร้ามาแต่โดนแล้วพี่น้อง ปลามันบ่กินเบ็ด ปลามันไปใส่เบ็ด ใส่ที่แรกโอ้ยดึงเลี้ยงหลังพี่น้องเลย บัดมานี่ละเงียบ ปลา บ่กินเบ็ด ยังคือเก่าอยู่ โอ้ลมทบาน อึ๊บ อึ๊บ ฮึบฮึบฮึบ นี่ยังมาไก่ แม้แต่ตัวเดียว ตายแล้ว เฮ้ย ปลามากินเบ็ดบน ซื่อๆอยู่อันนี้ก็ได้ ตัวนี้ บ่มีบ่ตัวนี้ คือจัง ว่าใส่อยู่นี่ล่ะ ฮะ ไปทางใด น้ำตื้นๆเนาะพี่น้อง ปลาก็บ่มี โอ้ยปลาคอน้อยพี่น้องเอ้ย เอา ถือก็บ่ถือ <laughs> ตัวสำนีก็มากินเบ็ดพี่น้อง เอ้า ก็บ่ขาดนี่เสีย ต้องอยากให้ขาดไหม โอ้ เป็นจังซี่ ตัวน้อยๆ บ่หมานเลยพี่น้องมันให้สามสี่ตัวครับ ตัวนี้น้อย เอา ตามไปหมานบ่หมานก็ต้อง ยามให้เบิด กู้ให้เบิดเบ็ด เฮ้ย มันมีปลาอยู่ดิพี่น้อง มันมากิน น้ำหน่อยๆซ้ำนี่แหละครับ แลน ต้องมาซองเอากลางคืนสมวกแท่งเอาวะ น้ำหน่อยๆนี่พี่น้อง เออฝนมาแล้ว อย่าเฝ้าตกอย่าเฝ้าตก กูเบ็ดเลี้ยวก่อน ลากมาบ่ ปลาหน่อยวะ ไป เอาไป เอาตกมาแล้วฝนก็ได้ พี่น้องเอ้ย ถือกอย่างน้อปลอมเพื่อจมเนาะ เอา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  ฝนตกเลยพี่น้องเอา ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปโอ้ อุปสรรคหลายเท่าไหร่ เอาครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดใจกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครับ